สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะจ้า วันนี้กลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับการคำนวณหวยงวดวันที่ 16 กันยาเนาะจ้ะ 16 กันยา 66 เนาะ สำหรับงวดนี้ก็จะมีเลขวิ่งอยู่ 3 ตัวนะคะ มา 1 ตัว ก็จะมี 9 มี 3 แล้วก็มี 7 มา 1 ตัวชัวร์ๆนะคะ เลขวิ่ง ยังไงก็มา สำหรับงวดนี้กาบ่มีหยังหลายค่ะ มี 9 มี 3 มี 7 นี่ให้เอาเลข 3 ตัวนี่ค่ะ ไปจับใส่ตัวไหนก็ได้ที่เราชอบ แต่ให้ติดมี 9 มี 7 มี 3 นะคะ งวดนี้ ถ้าจับก็จะเป็น 92 ก็ได้ 93 ก็ได้ 97 95 ก็ได้ ที่เป็น 37 35 ก็ได้เนาะจ๊ะ ให้จับเอาคือให้ติด 3 ตัวค่ะ มี 3 มี 7 มี 9 นี่ให้ติดไว้เลย เป็นเลขวิ่ง ยังไงก็มานะคะ สำหรับแอดงวดนี้ก็จับมาแล้ว แต่ส่วนมากแอดจับไม่ค่อยจะเข้า <laughs> ให้ท่านผู้ชมจับเอง ชอบตัวไหนก็ให้จับเอา แต่ให้มี 3 ตัวที่เราวงกลมไว้ข้างใน ที่เรากลมๆไว้สำหรับตัวนอกที่เรากลมนี่คือสามารถจับไปได้ จับใส่ได้ตัวข้างใน รอบนอกนี่จับใส่รอบในได้นะคะ แต่ให้มีติดไว้คือ 3 7 9 นะคะ สำหรับงวดนี้ก็จับออกมาได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หาง อันนี้จับเผื่อไว้นะคะ แต่ที่เด่นๆก็มีอยู่ 6 หาง 1 2 3 4 5 6 หางค่ะ ที่จับมาแล้วมี 6 หาง อันนี้ตัวรอง แต่ไม่รู้ตัวไหนจะมานะคะ ให้จับ ถ้าท่านใดที่ได้เลขมา แล้วมาตรงกัน เราก็สามารถจับได้เลย แต่ส่วนมากที่มันออกมันจะเป็นรอบนอกมาใส่รอบในนะคะ คือเลขคี่กับคู่ ถ้าเราจะจับให้ตัวเลขให้จับคู่คี่นะคะ อย่าง 9 ก็มี 1 เหมือนงวดที่แล้วก็เป็น แต่ว่าส่วนมากจะเป็นคี่ คี่นี่จะน้อยมาก แต่ 2 รอบแล้วปีนี้สำหรับมันออก 53 91 ก็คือเป็นเลขคี่เนาะ ปกติมันจะมี 67 67 ก็จะเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะคะ สำหรับงวดนี้ก็เหมือนกันให้จับเลขคู่เลขคี่ไว้ก่อนอันดับแรกนะคะ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเป็น 9 6 9 4 9 2 ได้นะคะ อันนี้สมมุติเอานะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบที่เราจับให้เนี่ย3 5 6มีทั้งหมด6หางก็ไม่เป็นไรท่านก็สามารถจับ แล้วตัดเอาได้นะคะ ให้ตัดได้ แต่ให้มีติด ห้ามทิ้งนะคะไม่ให้ทิ้งตัวนี้3 ตัวเป็นเลขวิ่งมาชัวร์ๆนะคะ สำหรับแอดที่ชอบก็คือตัวนี้6หาง ที่เราชอบ สำหรับคลิปเราก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีแค่นี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมติดดูแล้วก็ให้กดติดตามด้วยนะคะ เผื่อคลิปหน้าเราจะได้ มีการแจ้งเตือนไปหาท่านเลย นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วเราก็สนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลหรือซื้อ สลากรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อันนี้ตัวนี้ก็ให้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะแต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรคือย้อนไปดูที่เรา ทำวงกลมไว้เลยนะคะจับใส่กันได้เลย จับใส่ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออกอีกสัก 2-3 วันก่อนหวยออกเดี๋ยวเราจะลงให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะมีตัวเด่นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชม นะคะสวัสดีจ้า